<coughs> แทนตัวว่าดิฉัน ก็ ถามว่า รู้ว่าความตายเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่ก็กลัว คนที่รักจากไป ตัวเองก็กลัวความตาย ดังนั้น อยากทราบว่าโลกหลังความตายมีจริงไหม วิธีรับมือ <coughs> กับความรู้สึกก่อนตายควรทำอย่างไร ตายแล้วเราควรจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ใช่เราควร ตายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน โลกหลังความตายมีจริง สัตว์ต่างๆรวมทั้ง พืช จะได้ไปโลกหลังความตายไหม นี่เป็นคำถามว่าถ้าโลกหลังความตายมีจริง พวกนี้จะได้ไป <coughs> ในโลกหลังความตายไหมนี่เป็นคำถาม <coughs> เรื่องนี้ก็ <coughs> ต้องยก ยกพระพุทธเจ้า เรื่องนี้มีมา แต่ครั้งพุทธกาล พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าประเสนทิโกศล ท่านเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นโกศล <coughs> ท่านกำลัง มีจิตใจฟุ้งซ่านไม่สบาย ตอนกลางคืนก็เลย พยายามจะหลับ หลับไม่ค่อยลง หลับไม่ลง <coughs> เพราะจิตใจกระสับกระส่าย คิด <coughs> ฟุ้งซ่าน ในทางที่ไม่ ไม่ดีนะ ก็เลยพยายามจะหลับเท่าไหร่ก็หลับไม่ลง <coughs> จนกระทั่งปรากฏว่ามาได้ยินเสียง เสียง ดังขึ้นมา พอจับใจความได้บ้างว่า อะไร ทุสะ นะโส นี่ พระเจ้าประเสนทิโกศล พอจับใจความได้ก็เลย เอาความนี้ไปบอก ไปบอก ปุโรหิต ไปบอกผู้ที่มี ความ <coughs> อะไรเรียกว่า โชคชะตาราศี ว่าจะแก้หรือจะทำยังไง เมื่อได้ยินเสียงแบบนี้ แล้วก็เป็นความที่ไม่สบายเลย ไม่สบายใจเลย เป็นเสียงที่ได้ยินแล้วรู้สึกเต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์ยากลำบากอย่างยิ่งว่างั้นเถอะ จนกระทั่งต้องเอามาปรึกษา นี่ <coughs> นี่ก็เลยไปปรึกษาพวกที่เป็นพิธีการทั้งหลาย ที่มีความถือว่ารอบรู้ว่าจะแก้ปมนี้ยังไง ก็ไปเสนอว่าโอ้ เป็นเรื่องไม่ดี นี่เคราะห์ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องแก้เคราะห์แก้กรรมนี้ซะ ทำยังไง ก็เลยว่าจะต้องเอาสัตว์ทั้งหลายมา มาตายแทนนะ นี่ ต้องเอาอะไร หมูเห็ดเป็ดไก่วัวอะไรต่ออะไร อย่างละร้อย ลามปามไปจนทั้งถึงเด็ก เด็กชายเด็กหญิง มีไหมเด็กที่นี้ นะนะ จะต้องโดนบูชายัญ นะ ปรากฏว่า <coughs> พระมเหสีของพระองค์นี่ท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านก็เลยทักท้วง ว่าเอ๊ะทำแบบนี้นี่โกลาหลไปทั้งบ้านทั้งเมือง ลำบากลำบนไปหมด แค่ฝันร้ายคนเดียวเลยคนอื่นเลยจะ ไม่ใช่ฝันร้ายแหละความ วุ่นวายความร้อนรนความทุกข์เลยเกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ก็เลยดึงไปหาพระพุทธเจ้า นี่ก็เลยไปสอบถาม ว่าที่มาที่ไป ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ท่านก็เลยเปรียบยก ว่า <coughs> คืนเพียงแค่คืนเดียวเนี่ยมันยาวนานมากสำหรับคนนอนไม่หลับ เพียงแค่ระยะทาง ไม่กี่เท่าไหร่ มันก็ยาวมากสำหรับคนที่มันเหนื่อยล้ามาทั้งวันพระพุทธเจ้าท่าน ยก เป็นคติมาพอให้ได้คิด แล้วท่านก็ลงสู่เรื่องนี้เลย ท่านยกยังมีอีกละ แต่ดึงเข้ามาสู่ใจความนี้เลยว่า <coughs> ที่ได้ยินทุสนโสนี่ เป็นเสียงที่มาจากสัตว์นรก นะอยู่ในขุมชื่อว่าโลหะกุมพี นะแต่ละขุมนี่มีชื่อเฉพาะเหมือนกับประเทศไทยของเราเนี่ยมีชื่อประเทศ ประเทศนั้นก็มีชื่อประเทศนี้ก็มีชื่อ นะหรือว่าหมู่สัตว์ แม้กระทั่งมดแดงก็ยังมีมดแดงมดดำ มดอะไรบ้าง มดง่ามมีไหมนะ ชนิด อันนี้ก็เป็นประเภทสัตว์นรกประเภทนี้ ประเภทที่กำลังทนทุกข์ยากลำบากอย่างยิ่ง นี่พอกำลังหมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมา นะอยู่ใน เรียกว่าถูกต้มว่างั้นเถอะนะถูกต้ม อยู่ใน หม้อที่เดือด ร้อนระอุ เนี่ยเวลาที่เราต้มอะไรมันจะ ใช่ไหมมันจะหมุนไปหมุนมา เพราะว่าไอ้ไอ้ความร้อนที่มันพุ่งพล่าน พุ่งพล่าน <coughs> เพราะฉะนั้นมันก็เลยหมุนสัตว์นรกที่ผุดดำผุดดำว่ายอยู่ใน หม้อที่เดือดร้อนระอุนี่แหละ มีจังหวะที่หมุนขึ้นมาบ้างมีจังหวะที่ลงไปจังหวะที่ขึ้นมา นี่ก็รอจังหวะที่ขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อที่จะเป่าประกาศให้เสียงนี่ไปได้ยินถึงใครก็ตามที่พอจะได้ยินได้ นี่เป็นเสียงเตือน ทุสะนะโสจริงๆจะพูดยาว ไม่ได้พูดแค่คำเดียวทุตชีวิตังงั้นงั้นยาว นี่ก็คือเกิดมาแล้วในสมัยที่ตัวเองนี่ยังเป็นมนุษย์อยู่เป็นลูกเศรษฐี เป็นลูกเศรษฐี สี่คน คนที่หนึ่งพูดทุทุ คำแรกคนที่สองสะคนที่สามนะคนที่สี่โส พยายามจะพูดยาวๆแต่พูดได้แค่ประโยคเดียวก็ อำนาจแห่ง อะไรหม้อต้มนรกที่มันเดือดอย่างมากนะครับหมุนวนลงไปหมุนวนลงไปนี่ก็เลยมาพูดได้แค่คำเดียวว่า ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ขนาดมีทรัพย์สมบัติมากมายมีความผาสุกตลอดชาติไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลย ร่ำรวยอยู่ดีมีสุขแต่ดันใช้ชีวิตผิด ตลอดชีวิตนี่เป็นหนุ่มเพย์บอยเพย์บอยทั้งสี่คนนี้ คบค้าสมาคมไปเที่ยวเตะเตะเล่ร่อนตลอดหาความสนุกสนานเพลิดเพลิน อะไรจะนำมาซึ่งความสุขแบบทางโลกอาหารดีสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีนี่ไปหามาหมดไปควานมา ปรากฏว่ากรรมที่ทำนี้ก็เพราะไปคิดไม่ดีเนี่ยไปทำ ไปทำในสิ่งที่ผิดศีล ศีลข้อนี้เป็นศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร เป็นศีลที่ทำอย่างตลอดเพราะมีเงินมีทองแทนที่จะใช้เงินใช้ทองไปทำในสิ่งที่ดีงามกลับใช้ในทางที่ไม่ดี นี่เรียกว่าไปหลอกล่อผู้คนผิดลูกผิดเมียเขาอยู่ตลอดอยู่ตลอดทั้งสี่คนนี้ กรรมมันนี้ก็เลย มาทบทวน ว่าโอ้เราไม่น่าเลยใช้ชีวิตชั่วช้าเนี่ยทุกชีวิตตัง ใช้ชีวิตชั่วช้าเราไม่น่าทำแบบนั้นเลยมีเงินซะเปล่าเนี่ยพยายามจะมาบอกเตือนนะตัวเองเห็นผลแล้วอยากจะเตือนผู้อื่นเพราะงั้น นี่ทุสะนะโสนี่สะก็เตือนอีกว่าเราจำจะต้องอยู่ในนรกแบบนี้ถูกต้มอย่างนี้ ยาวนานถึงหกหมื่นปี เนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเกิดมาเรามีอายุไขของเรา เรามีอายุไขไขเท่าไหร่ เท่าที่เราเกิดมานี่แหละจนกระทั่งวันสุดท้ายอายุไขเท่านี้เท่านี้เนี่ยไปดูอายุไข ไปดูอยู่ตามเมนของวัดนะเขาจะบอกคนคนนี้สรุปรวมชาตะมรณะเนี่ย นี่ก็คืออายุของผู้นี้เท่านี้เท่านี้ อันนี้อายุของสัตว์นรกสี่ คนนี้เนี่ยสี่ เนี่ยเรียกว่าที่จมอยู่ในสัตว์นรกนี้ มีอายุหกหมื่นปีเนี่ยเพราะเป็นขุมโลหะกุมพีแล้วก็อำนาจของบุญของกรรมด้วยหนักเบาไม่เท่ากัน ถ้าทำกรรมมามากอายุก็ยาวนานในทางที่ลำบาก เนี่ยพวกเราทำกรรมมามากมาน้อยเกี่ยวข้องทั้งนั้น แต่นี่ชดใช้กรรมเพราะฉะนั้นชดใช้กรรมมากก็แสดงว่าทำกรรมมามากเนี่ยยาวนานหมุนวนนี่ก็เหมือนกัน นี่สะ นะโสนี่ก็รวมความก็คือถ้าเราได้เกิดมาใหม่ เราจะไม่ทำอย่างนี้อีก เราจะตั้งอกตั้งใจ ที่จะใช้เงินใช้ทองในทางที่ถูกที่ควร เราจะตั้งใจรักษาศีล เราจะใช้เงินใช้ทองทำบุญสุนทาน เราจะไม่ใช้เงินใช้ทองไปในทางเตะเตะเล่ร่อนแบบนี้อีกว่างั้นเถอะนี่เป็นคำที่พูดขึ้นมาทุสะนะโสนี่โดยรวมก็คือเป็นการ เตือน ออกมาบอกมากล่าวมาเตือนว่าใช้ชีวิตผิดที่ผ่านมาใช้ชีวิตในทางที่ผิดต่อไปนี้ถ้าได้เกิดมาจะใช้ชีวิตในทางที่ถูก นี่อีกไม่นานเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวก็จะได้เกิดนะแต่ผู้หนึ่งก็บอกว่านานอยู่ว่างั้นเถอะนานอยู่ว่างั้นนี่ในสี่ สี่สัตว์นรกนี้ว่างั้นเถอะเป็นเพื่อนกันเป็นเกลือกันเป็นมิตรสหายกันแต่ชักจูงกันในทางที่ผิดแต่ที่ชักจูง แบบอะไร ดาวดึงนี่ตาวติงสานี่นี่คือสามสิบสอง อันนี้เพื่อนชักจูงในทางที่ถูก นี่จูงว่าระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่นี้เราทำประโยชน์กันเถอะ นี่อะไรที่จะเป็นประโยชน์สร้างศาลา คนจะได้มาอาศัยคนมาทางใกล้ทางไกลเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเดินมาไกลแล้วจะได้ใช้ศาลาของเรา สระน้ำยังไม่มีแถบถิ่นนี้ธุรกันดารยังไม่มีสระช่วยกันขุดเถอะ ช่วยกันเก็บขยะเถอะช่วยทำนั้นเถอะช่วยทำนี้เถอะทำอะไรต่ออะไรทำสะพานเพราะว่าข้ามห้วยเวลาน้ำมามันทำให้ห้วยพังช่วยกันสร้างสะพานเถอะคนทั้งหลายทั้งปวงจะได้ใช้ ไอ้นี่ชักชวนเพื่อนตลอด เพื่อที่จะช่วยกันทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ชนจำนวนมาก คนจำนวนน้อยแค่สามสิบสองแต่ทำประโยชน์เพื่อคนจำนวนมากนี่คือความคิดนี่อันนี้ก็ส่งผลขึ้นไป เลยได้เกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชเนี่ยเป็นหัวหน้าของ เรียกว่าเทวราชราชาของเทพในชั้นนั้นใช้ชั้นตาวติงสาก็คือสามสิบสองเพราะมีเหตุมาจากบุคคลสามสิบสองคนนี้ชักจูงกันในทางที่ดีที่งามนี่ก็มีอายุไขเหมือนกัน นี่ก็มีอายุไขในทางที่ชดใช้นั่นก็มีอายุไขในทางที่ เรียกว่าได้รับผลบุญนี่อันนี้ชดใช้บาปอันนั้นบุญเห็นไหมใช้ชีวิตต่างกันอันนี้ไม่ได้ร่ำรวยนะสามสิบสองนี่สี่คนนี้ร่ำรวยว่างั้นเถอะร่ำรวยแต่จม อันนี้ไม่ได้ร่ำรวยแต่มีน้ำใจ นี่เป็นผู้มีจิตอาสาทำเพื่อประโยชน์สาธารณะตลอดเลยทั้งชีวิตของท่าน นี่คนหนึ่งร่ำรวยแต่ทั้งชีวิตทำในสิ่งไม่ดีอีกคนหนึ่งไม่ได้ร่ำรวยปรากฏว่าร่ำรวยอะไรแต่ชักจูงกันในทางที่ดีเสียสละทำประโยชน์ตลอดทำเพื่อผู้อื่นตลอดอย่างนั้นส่งผลอย่างดีเลยเป็นท้าวสักกะเทวราชแม้เป็นท้าวสักกะเทวราชก็คอยเงี่ยหูนะใครทำคุณงามความดีจะต้องลงลงไปให้กำลังใจเพราะมีนิสัยที่ทำความดีมาตลอดใครทำความดีที่ไหนแล้วมีอุปสรรคขัดข้องลงมาให้กำลังใจไม่กระล่างกำลังใจเพราะนั้นเราจึงได้ยินอยู่ตลอดท้าวสักกะเทวราชมักจะร้อนถึงท้าวสักกะว่างั้นแหละไปเพราะท่านมุ่งมั่นในทางความความดีเห็นใครทำคุณงามความดีแล้วอดใจไม่ได้จะต้องไปช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะเห็นไหมล่ะนี่นี่นี่ก็นี่ก็เป็นภูมินี่เรียกว่าภูมิเพราะเป็นสิ่งที่ดีที่งามอันนี้ก็เรียกว่าขุมขุมนรกนี่ไปชดใช้เนี่ยถ้ายังมนุษย์เราเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในคุกในตารางเนี่ยเขาเรียกว่าแดนนะแดนหนึ่งแดนสองแดนสามเห็นไหมเรียกว่าแยกออกเนี่ยเป็นหมู่นี่ก็คือผู้ชดใช้กรรมนะอันนี้นี่นี่คือพระเจ้าปเสนทิโกศล เพราะฉะนั้นพอรู้ปุ๊บคราวนี้ความคิดของท่านที่กำลังฟุ้งซ่านไปในทางที่ไม่ดี เลิกเลยว่างั้นเถอะเนี่ยได้ยินพระพุทธเจ้าพูดแบบนี้แล้วโอ้สมเหตุสมผลเป็นที่ประจักษ์ในความรู้สึกของท่านท่านเลยคลาย ความหมกมุ่นไปในทางที่ไม่ดีแล้วก็คืนกลับเข้ามาสู่คุณงามความดีนี่คือพระเจ้าปเสนทิโกศล อีกพระองค์หนึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็อีกแคว้นหนึ่งในแคว้นมคธ เนี่ยท่านผู้นี้นี่ท่านก็ทำบุญทำทานเพราะว่าตั้งความปรารถนาตั้งแต่ยังหนุ่ม ในชีวิตมีความปรารถนาห้าอย่าง นะถ้าได้ห้าอย่างนี้พอใจละ แม้ไม่มีอะไรก็พอใจว่างั้นเถอะเนี่ยท่านทำยังไงปรารถนาว่า เป็นเป็นลูกกษัตริย์ใช่ไหมเป็นราชกุมาร ลูกกษัตริย์ก็มีหลายคนท่านก็ปรารถนาว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ด้วยความดีนะไม่ใช่ขึ้นมาด้วยความทุจริตคดโกงบีบคั้นไม่ท่านก็ได้ เนี่ยสมใจท่านก็ได้เป็นกษัตริย์ปกครองแวแคว้นที่มีพละกำลังมากในแคว้นมคธเป็นแคว้นที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นแคว้นที่สืบเนื่องมาจนถึงพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นแหละพระเจ้าอโศกมหาราชนี่เนี่ยปกครองครอบคลุมทุกแคว้นเลย เนี่ยสามารถแผ่กระจายจนกระทั่งปกสามารถไปมีอำนาจครอบคลุมทุกแคว้นเลยนี่มาจากแคว้นมคธเป็นแคว้นดั้งเดิมนี่พระเจ้าพิมพิสารนี่ในสมัยนี้นี่อันนี้บรรลุผลสำเร็จอันที่สอง ขอให้มีโอกาสได้ อะไร พระพุทธเจ้าได้เข้ามาในแคว้นของเรา นะในคราวที่จะประกาศศาสนานี่ขอให้พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาในแคว้นของเรา ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเราเสด็จในแคว้นนี้แคว้นแรกเลย นะท่านก็ได้สมใจ ขอให้มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้เข้าเฝ้าเนี่ยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วก็ยังได้เข้าเฝ้าด้วยสมใจขอให้ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าก็สมใจ ขอให้มีโอกาสได้เห็น พอรู้ทั่วในธรรมนะขั้นหนึ่งนะเรียกว่าก็สมใจนะท่านเป็นพระโสดาบันจากการฟังธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้า พอฟังธรรมถึงอกถึงใจแล้วเปลี่ยนชีวิตนี่กลายเป็นผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำบุญสุนทาน เอาแคว้นของพระองค์เป็นแคว้นแรกในการปูทางในการเผยแผ่พุทธศาสนาท่านเลยสร้างวัดถวายที่ดินให้เป็นวัดเนี่ยวัดเวรุวันเนี่ยเรียกว่าเป็นป่าสวนไผ่ เป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาพอท่านได้ถวายแล้วท่านได้ทำบุญภัตตาหารข้าวปลาอาหารมากมายถวายพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย ปรากฏว่าพอทำบุญแล้ว ไม่ได้คิดถึงใครทำบุญแล้วก็แล้วไป ครั้งที่หนึ่งทำบุญแล้วก็แล้วไปว่างั้นแต่ในที่สุดนอนกลางคืนคราวนี้เหมือนกัน อันแรกนอนไม่หลับอันนี้นอนหลับนะแต่ฝัน ได้ยินเสียงโหยหวนเอ๊ะหลับหรือไม่หลับวะในตำราว่าไงนะได้ยินเสียงร้องโหยหวนขึ้นมา ด้วยความยากลำบากอีกเช่นกัน เนี่ยเสียงกรีดร้องด้วยความ เรียกว่าทุกข์ยากแสนสาหัสเป็นลักษณะต่อว่าต่อขาน ต่อว่าต่อขานงงมากเสียงนี้อะไร เนี่ยก็เลยเอามาปรึกษาพระพุทธเจ้าแต่ท่านไม่ได้กลัวเพราะท่านเป็นพระโสดาบันแล้วแต่ท่านยังไม่สามารถที่จะเห็นว่าสัตว์ในขุมนั้นขุมนี้เป็นยังไงพระโสดาบันยังมีกิเลสปิดบังตาอยู่ยังไม่เห็นสัตว์ในขุมนั้นขุมนี้ในภพนั้นภูมินี้ยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นจึงต้องมาสอบทูลถามพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกเสียงที่ว่านี้เป็นเสียงเปรตนะเสียงเปรตที่ชดใช้ กรรมอยู่เสียงเปรตนี้มาต่อว่าพระเจ้าพิมพิสารว่าไง ทำบุญขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่นึกถึงบ้างไม่แผ่อุทิศบ้างอุตส่าห์มารอรับอยู่ว่างั้นเถอะนี่แหละจึงได้มาทวงถาม นี่กรีดร้องต่อว่าว่าทำไมไม่คิดถึงฉันเลยฉันอยู่ในที่ที่ลำบากขนาดนี้เป็นญาติเป็นมิตรกันแท้ๆเนี่ยท่านเป็นญาติเป็นมิตรกันมาตั้งแต่ครั้งนู้นพระพุทธเจ้าถอยไปต้องไม่รู้กี่พระองค์ว่างั้นแล้วก็ทนทุกข์ยากลำบากเนี่ยเพราะในสมัยที่เป็นญาติกันพระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นผู้ที่ ยังตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะในชาตินั้นท่านเป็นลูกน้องกษัตริย์เนี่ยเป็นข้าราชบริพารมีหน้าที่จัดอาหารถวายพระเนี่ยรับหน้าที่โดยตรงจัดอาหารถวายแล้วก็เลยดึงญาติมาเป็นลูกมือลูกทีมตัวเองซื่อสัตย์แต่ญาติไม่ซื่อสัตย์ญาติแอบเอานั่นแอบเอานี่อะไรของพระของเจ้าแอบเอาแอบหยิบแอบฉวยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้ตั้งกฎตั้งเกณฑ์ไว้แอบฉวยขึ้นมานั่นแหละเนี่ยกรรมนี้ เนี่ยพระพุทธเจ้าพิมพิสารไม่ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเป็นข้าราชบริพารด้วยบุญกุศลหนุนนำเลยได้มาเป็นกษัตริย์เห็นไหมที่ได้สมความปรารถนาทั้งห้าอย่างเนี่ยกลายเป็นกษัตริย์ซะเอง แต่ญาติของท่านเนี่ยซึ่งใช้อุบายวิธีเอาของสงฆ์มาเอาของพระของเจ้ามาเอามาลักขโมยน้อยลักเล็กขโมยน้อยสะสมเลยตกระกำลำบากเป็นสัตว์นรกอยู่ แล้วนี่คือเศษกรรมนะที่เป็นเปรตนี่คือเศษพ้นจากนรกเรียบร้อยแล้วเลยมาเป็นเปรตเป็นเปรตก็เป็นเปรตประเภทหิว เพราะว่ามีความโลภในเวลานั้นโลภได้ภูมิใจว่าฉันฉลาดเฉลียวฉันแอบเอามาได้ฉันอิ่มฉันอิ่มหมีพีมันยิ่งกว่าใครคนอื่นไม่ฉลาดเท่าฉันว่างั้นแต่แต่พอถึงเวลารับกรรมเห็นไหม ไม่มีได้กินเลยไม่ได้กินเลยหิวมากเนี่ยเพราะอะไรเพราะอำนาจกรรม หิวเท่าไหร่ก็ไม่มีให้กิน นะมีของกินอยู่ก็กินไม่ได้นะเนี่ยเป็นกรรมประเภทนี้ หิวเท่าไหร่ก็ไม่ได้กินนี่แหละเปรตเพราะฉะนั้นจึงได้โหยหวนร้อง เนี่ยต่อว่าต่อขานว่าทำไมไม่นึกถึงฉันเลยทำไมไม่แผ่อุทิศให้อุตส่าห์ถวายที่ดินให้แก่วัดอุตส่าห์ถวายข้าวภัตตาหารมากน้อยสารพัดอย่างทำไมไม่นึกถึงเลยเลยต่อยว่าต่อขาน พระพุทธเจ้าก็เลยบอกพระเจ้าพิมพิสารก็เลยหลั่งน้ำ เนี่ยเป็นการอุทิศกรวดน้ำลงสู่เนี่ยบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้กรวดน้ำไปเพื่อให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสรับในส่วนบุญเหล่านี้นี่จนกลายมาเป็นประเพณีชาวพุทธเราทุกครั้งที่เราชาวพุทธเราจะต้องพระสวดยะถาวริวหานี่คำว่ายะถาวริวหานี่ท่านเปรียบน้ำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ฝนตกลงมายังสมุทรสาครห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายเต็มขึ้นมาได้จนกระทั่งห้วยหนองคลองบึงเต็มมาได้เนี่ยยังมหาสมุทรเนี่ยแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงก็เลยมีเต็มอยู่ตลอดนะเต็มตลิ่งไม่ได้ตกไม่ได้พร่องลงไปเนี่ยก็เพราะอำนาจแห่งอันนี้เนี่ยเหมือนกับที่หลั่งน้ำก็เลยเอามากลายเป็นประเพณีที่สอนลูกสอนหลานเราให้ทำบุญทุกครั้งระลึกถึงญาติพี่น้องเราไม่ได้มีญาติพี่น้องแต่เพียงชาติเดียวเรามีญาติพี่น้องทุกภพทุกชาติในอดีตการที่ผ่านมานะเป็นพ่อบ้างเป็นแม่บ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนสารพัดอย่างแล้วตกทุกข์ได้ยากอยู่หาใครไม่ได้ก็หาญาติตัวเองพอมาหาญาติแล้วญาติไม่สนใจนะมาอยู่ตามฝาบ้านฝาเรือนมารอคอยอยู่มาพยายามที่จะบ่งบอกว่าทำบุญให้ระลึกถึงบ้างไม่สนใจเลยสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยมีแต่ความเสียใจมีแต่ความผิดหวังร้องโหยหวนอยู่เต็มไปหมดว่างั้นเถอะแต่พวกเราไม่ได้ยินเนี่ยจะได้ยินก็ต่อเมื่อมี ความละเอียดหน่อยเนี่ยท่านละเอียดเนี่ยท่านเป็นพระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระโสดาบันเลยพอที่จะได้ยินได้ฟังเสียงนี้พอที่จะได้มาถามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนับตั้งแต่นั้นมาเลยกลายเป็นธรรมเนียม ชาวพุทธเราก็มีปู่ย่าตายายเราที่เฉลียวฉลาดท่านศึกษาเรื่องเหล่านี้ไว้แล้วท่านก็เลยสอนพวกเราเนี่ยทำบุญอย่างเมื่อวานนี้เป็นบุญข้าวประดับดินเนี่ยพอข้าวเริ่มโผล่ประดับดินขึ้นมา ทำบุญนะ เรามีญาตินะเราแผ่อุทิศให้แก่ญาติเรานะเนี่ยที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยพอพระต่อไปอุโบสถต่อไป เรียกว่าบุญข้าวสะ ทำบุญนะญาติเรามีนะแต่ที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นเปรตเป็นผีก็มีนะที่อยู่ชั้นสวรรค์เนี่ยพรหมโลกก็มีนะเนี่ยเพราะญาติเราทำบุญทำทานต่างกันคนนั้นชอบทำบุญคนนี้ชอบฆ่าสัตว์คนนั้นชอบทำร้ายคนนี้ชอบบุญว่าคนนั้นชอบซุบซิบนินทาคนนั้นชอบหาเรื่องทุจริตเนี่ยเพราะนั้นมีที่มาที่ไปแตกต่างกันเนี่ยเกิดเป็นเทวดาก็มีเกิดเป็นอินก็มีพระอินทร์ก็มีเกิดเป็นพรหมก็มีเพราะชอบทำสมาธิภาวนาเนี่ยเพราะนั้นจิตใจเลยมีความสงบเวลาตายไปตายด้วยจิตใจที่มีความสงบจากการบำเพ็ญภาวนามาตลอดเพราะฉะนั้นเลยได้อยู่ชั้นพรหมเนี่ยพรหมเพราะมีความสงบระดับนี้มีความสงบที่ลึกซึ้งขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่แหละ นั่นแหละนี่คือจนภาพรวมสรุปเนี่ยว่าชีวิตหลังความตายมีไหมเนี่ยมี นะเห็นไหมเนี่ยมีชีวิตหลังความตายมีอย่างที่ว่านี้เนี่ยเพราะอะไรถึงมีเพราะเรามีจิตวิญญาณร่างกายของเราตายไปแล้ว คืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟแต่ที่ไปต่อก็คือจิตวิญญาณจิตวิญญาณคือสิ่งที่เรารับรู้ที่เราคิดอ่านได้ที่เรามีความรู้สึกนึกคิดได้เพราะมีจิตวิญญาณอย่าว่าแต่เรามีนะไปดูสุนัขหมาแมวไปดูดีๆเนี่ยนั่งเหม่อลอยได้คิด หวนได้มีความคิดถึงได้มีความผูกพันกับผู้นั้นผู้นี้ได้ นี่เห็นไหมมีความเจ็บมีความงอนมีความน้อยใจเนี่ยมีความเสียใจเนี่ยมีเห็นไหมเพราะมีจิตวิญญาณ คราวนี้พืชล่ะเนี่ยเขาถามว่าพืช เอาเข็มจิ้มเข้าไปไม่มีจิตวิญญาณไม่ได้เจ็บอะไร ไม่ได้ร้อนรนอะไรนะหมายถึงในตัวของพืชเนี่ยแต่สิ่งที่อยู่กับพืชพันธุ์ธัญญาหารมีไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกในต้นไม้เนี่ยก็มีรุกขเทวดารุกขเทวดานี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในต้นไม้แต่อาศัยต้นไม้เป็นที่อยู่มีเนี่ยรุกขเทวดาท่านบอกเทวดานี่นะหลวงตาท่านก็พูดเลยนะว่ามีอยู่ทั่วไปหมดทั่วท้องฟ้ามหาสมุทรอยู่ในอากาศเนี่ยมี เรียกว่าเต็มไปด้วย ภพภูมิต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นท่านบอกมนุษย์เรานี่ท่านบอกแค่หยิบมือหนึ่ง สิ่งที่นอกสายตาจากมนุษย์เรานี่มากมายมหาศาลเนี่ยเหล่านี้แหละที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วตายเล่าเกิดแล้วตายเล่ามีอายุไขประจำภพภูมินั้นๆเนี่ยเพราะนั้นก็เป็นคำตอบ เนี่ย เพราะนั้นอะไรจะต้องรับมืออย่างไรก่อนตายเนี่ยทุสนโสเตือนแล้วเนี่ยรับมืออย่างไรระหว่างก่อนตายมีชีวิตอยู่มีอะไรพลิกให้เป็นบุญมีความรู้วิชามีตำแหน่งหน้าที่มีเงินมีทรัพย์สมบัติ เนี่ยมีสติปัญญามีร่างกายมีแขนมีขาไม่มีความรู้ก็ตามแต่มีแขนตลอดใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อการเจริญสมถะและวิปัสสนาเพื่อตัดภพตัดชาติของเราให้สั้นลงสั้นลงสั้นลง สั้นลงจนเหลือเจ็ดชาตินะก็คือพระโสดาบัน สั้นลงจนเหลือสองสามชาติ อ่าสั้นลงจนเหลือชาติเดียวพระสกิทาคา สั้นลงจนเหลือ ไม่กลับมาเกิด เรียกว่าไม่กลับมาเกิดในมนุษย์ในสวรรค์อีกนะมีแต่จะขึ้นเป็นพรหมโลกแล้วก็เป็นพรหมโลกที่จะหลุดพ้นเลยโดยอัตโนมัตินี่คือพระอนาคา นะพระอรหันต์ก็คือไม่กลับมาเกิดอีกต่อไปแล้วไม่เกิดในภพใดภูมิใดอีกต่อไปแล้วไม่ว่าสวรรค์ก็ไม่ดีเพราะสวรรค์ก็มีที่สิ้นสุดนรกเนี่ยลำบากแน่นอนไม่เอาอยู่แล้วนะแต่สวรรค์พรหมโลกเนี่ยก็ยังไม่ดียังมีวันอายุหมดอายุหมดอายุจากพรหมโลกยังตกต่ำลงมาเป็นสัตว์ก็ได้เนี่ยเป็นสิงสาราสัตว์ประเภทต่างๆก็ได้เป็นเปรตผีก็ได้ เป็นสัตว์นรกก็ได้เพราะฉะนั้นจึงยังไม่ดีพอนะเมื่อเมื่อเมื่อเป็นเศรษฐีใหญ่ก็ยังตกต่ำลงมาได้จนกระทั่งเป็นยาจกเพราะฉะนั้นอะไรจะดีไม่ดีสักอันหนึ่งสู้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้คือไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนะเรียกว่าจิตเนี่ยหลุดพ้นจาก ภพจากเชื้อแห่งการเกิดอันนี้เชื้อแห่งการเกิดเนี่ยถ้าเราต้องการเชื้อแบบไหนเชื้อแบบเกิดร้ายก็ทำร้ายมากเชื้อแบบเกิดดีก็ทำดีให้มาก ตัดเชื้อแห่งการเกิดได้ก็คือตัดเชื้อแห่งการเกิดร้ายและเกิดดีนี่คือพระอรหันต์นี่ท่านตัดได้เราชอบแบบไหนเอาไปพินิจพิจารณาดูว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเอามาทบทวนทั้งชีวิตของเราก่อนที่จะสิ้นใจไปในชาตินี้เอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภะโร โค วินัสสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขี ที อายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
โดภระโด
ทิโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสะดาตเมธาวี สุขังโสอติกัจจติ อายุรัตวาบลังวันนังสุขันจะปริภาณโด ดีขายุยาสวะโหติยัตถายะตุปปาจติติ
ภาวะตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต